อุ้ย มื้อนี้รู้สึกเป็นเกียรติหลายพี่น้อง ผอ.เพิ่นโทรมา บอกว่าให้ไปคุมสอบให้แหน่ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิไปธุระต่างจังหวัด ให้ข้อยไปคุมสอบให้พี่น้อง อุ้ย ข้อยละดีใจ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิได้ไปคุมสอบแทน ผอ.พุ้นเด้ ดีใจแฮงพี่น้อง ป๊าด ให้ข้อยไปคุมสอบแทนมานี่แหม เขาเจ้าสิบ่ว่ารอง ผอ.พุ้นบ่พี่น้อง เสื้อก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ งามแล้วล่ะ ฟ้าว ฟ้าว เพิ่นบอกว่าด่วนด่วนด่วนว่าซั่น งานเร่งด่วนพี่น้อง งานเร่งด่วน อุ้ย ข้อยดีใจ เว้ามาข้อยก็ดีใจ นาฬิกาข้อยอยู่ไสล่ะ เดี๋ยว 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 หานาฬิกากันพี่น้อง ใส่นาฬิกาพร้อม โอ้ย บ่ได้ไปไสจักเทื่อหลาย หาฮอดนาฬิกาก็บ่เห็นพี่น้อง บ่ได้ใส่ดอก ข้อยบ่ได้ใส่ดอก นาฬิกาก็บ่เห็น อุ้ย ฟ้าว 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 ป๊าด กลับมาคือรอง ผอ.แท้น้อบาดนี้ อุ๊ย ออกบ้านได้แล้ว ออกบ้านได้แล้ว ฟ้าว โอ้ย มาคักแท้เนาะ กูนี่มาคุมสอบนี่เนาะ